โซเชียลในเด็ก สังคมในปัจจุบันโซเชียลในเด็กเป็นปัญหาอย่างมากเนื่องจากเด็กที่มีมือถือตั้งแต่เด็ก พ่อแม่ให้เด็กใช้เพื่อลดความวุ่นวาย พ่อแม่เข้าใจว่าเทคโนโลยีช่วยพัฒนาเด็ก การดูจอในสถานการณ์ต่างๆ ที่บ้าน พ่อแม่ให้เด็กดูมือถือเพื่อลดความวุ่นวายในบ้าน ที่ร้านอาหาร พ่อแม่ให้เด็กดูมือถือหรือดูจอระหว่างรออาหาร ในรถ ดูวิดีโอหรือเล่นเกมในมือถือระหว่างเดินทางไกล ในห้างหรือพื้นที่สาธารณะ การเลียนแบบพฤติกรรมจากสื่อ การพูดและการสื่อสาร พูดล่าช้า หรือขาดทักษะสื่อสาร การดูจอมากเกินไปอาจทำให้เด็กมีปฏิสัมพันธ์กับคนจริงๆน้อยลง ส่งผลให้พัฒนาการพูดช้า ใช้ภาษาผิดหรือไม่เหมาะสม ติดสื่อสารแบบทางเดียว พัฒนาการด้านภาษาตามวัย หนึ่งขวบ พูดคำเดี่ยวๆ เช่น แม่ พ่อ น้ำ สองขวบ พูดเป็นคำคู่ เช่น แม่ไป กินข้าว สามขวบ พูดเป็นประโยคสั้นๆ เช่น หนูอยากกิน เข้าใจคำถามและคำตอบกลับง่ายๆ เช่น ชื่ออะไร ไปไหนมา สี่ถึงห้า ขวบ พูดเป็นประโยคยาวขึ้น เลียนแบบการแต่งตัวที่ไม่เหมาะสมกับวัย เด็กอาจอยากแต่งตัวตามไอดอลหรือดาราที่ชอบ ซึ่งอาจมีสไตล์ดูโตมากเกินไป ให้ความสัมพันธ์กับภาพลักษณ์มากเกินไป เด็กบางคนอาจเริ่มให้ค่ากับความสวยงาม หรือแบรนด์เสื้อผ้ามากเกินไปจนเกิดความกังวลเรื่องรูปลักษณ์ของตนเอง ขาดความเข้าใจหรือความเหมาะสมกับสถานการณ์ พฤติกรรมก้าวร้าว เกิดจากสื่อที่มีความรุนแรงหรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม การดูการ์ตูนหรือหนังที่มีฉากต่อสู้ใช้กำลัง ทำให้เด็กเข้าใจว่าการตีต่อยหรือการใช้ความรุนแรงเป็นเรื่องปกติ เกมที่มีเนื้อหารุนแรง เด็กอาจเกิดความสนุกจากการทำร้ายตัวละครในเกม และเลียนแบบพฤติกรรมมาใช้ในชีวิตจริง ยูทูบเบอร์หรือคอนเทนต์ที่พูดหยาบคายตะโกนเสียงดัง เด็กอาจเกิดความเลียนแบบน้ำเสียงและท่าทางที่ก้าวร้าวโดยไม่รู้ตัว
พฤติกรรมที่เกิดจากการดูจอนาน
ส่งผลให้สายตาเสีย สายตาสั้นเร็วขึ้นโดยเฉพาะ ตาแห้ง ตาล้า หรือปวดตา เนื่องจากกระพริบตาน้อยลง กล้ามเนื้อตาทำงานหนักขึ้น ขาดการเคลื่อนไหว เด็กที่ใช้จอนานมักเคลื่อนไหวร่างกายน้อยลง ทำให้พัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็ก มัดใหญ่ช้าลง รบกวนการนอนหลับ ง่วงซึมหงุดหงิดง่าย สมาธิสั้น และขาดทักษะการคิดวิเคราะห์ อารมณ์หงุดหงิดง่าย และควบคุมอารมณ์ตนเองได้น้อยลง เด็กใช้ความรุนแรงแทนการพูดคุยหรือการแก้ปัญหา เด็กอาจไม่เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ขาดความเห็นอกเห็นใจ โรคอ้วนในเด็ก การดูสื่อที่มีโฆษณาอาหารฟาสต์ฟู้ด เด็กอาจเริ่มเลียนแบบการบริโภคขนม หรืออาหารที่มีแคลอรี่สูงจากโฆษณาในสื่อ พฤติกรรมขาดการเคลื่อนไหว การนั่งดูจอนานๆ ทำให้เด็กเคลื่อนไหวร่างกายน้อยลง ส่งผลให้เกิดโรคอ้วน การดูจอคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ หรือสมาร์ทโฟนในระยะใกล้นานๆ โรคออทิสติกเทียม เป็นลักษณะพฤติกรรมที่คล้ายกับออทิสติก แต่ไม่ใช่ภาวะออทิสติกที่แท้จริง เกิดจากปัจจัยภายนอก เช่น การดูสื่อที่ไม่เหมาะสม ซึ่งอาจทำให้เด็กมีอาการ พฤติกรรมบางอย่างที่คล้ายกับออทิสติก เช่น การแสดงออกทางสังคมที่ไม่เหมาะสม หรือการตอบสนองที่ผิดปกติ
สะท้อนไปถึงพัฒนาการสี่ด้านของเด็ก ด้านร่างกาย ร่างกายไม่แข็งแรง ขาดการพัฒนากล้ามเนื้อต่างๆ ด้านอารมณ์ จิตใจ มีความก้าวร้าวหรืออาจเกิดความเครียด ด้านสังคม ไม่รู้จักการรอคอย ช่วยเหลือตัวเองในการใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้ เล่นกับคนอื่นไม่ได้ ด้านสติปัญญา ไม่มีสมาธิ ทักษะการคิด การเรียนรู้ และการแก้ปัญหาช้าลง ผลกระทบที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน เด็กไม่อยากกินข้าว ไม่อยากไปโรงเรียน เข้าสังคมไม่เป็น ก้าวร้าวใส่เพื่อน ไม่อยากช่วยเหลือตนเอง ผลกระทบต่อการเรียนรู้ เรียนรู้ไม่รู้เรื่อง ไม่สนใจ ไม่ตั้งใจเรียน ไม่ทันเพื่อน วิธีลดผลกระทบ กำหนดเวลาใช้หน้าจอให้เหมาะสมกับวัย กระตุ้นให้เด็กมีกิจกรรมอื่นๆ เช่น การเล่นกีฬา การอ่านหนังสือ พ่อแม่ควรมีส่วนร่วมในการเลือกสื่อที่ใช้และสอนเรื่องความปลอดภัยทางออนไลน์ สิทธิที่เด็กควรจะได้รับ หนึ่ง สิทธิในการพัฒนาสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี สอง สิทธิในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะทางสังคม เด็กที่ใช้เวลากับหน้าจอนานมากเกินไป จะทำให้เด็กขาดโอกาสในการเล่น การเรียนรู้จากประสบการณ์จริง สาม สิทธิในความปลอดภัยจากอันตราย สี่ สิทธิในความเป็นส่วนตัว เด็กอาจไม่เข้าใจเรื่องความเป็นส่วนตัว และแชร์ข้อมูลส่วนตัวโดยไม่รู้ถึงความเสี่ยง แนวทางการดูแลเด็กที่เหมาะสม หนึ่ง กำหนดกฎเกณฑ์และเวลาการใช้จอ เด็กต่ำกว่า สอง ปี ไม่ควรดูหน้าจอเลย ยกเว้นวิดีโอคอลกับครอบครัว เด็กอายุ สองถึงห้า ปี จำกัดเวลาการใช้จอให้เหมาะสม ไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงต่อวัน และต้องมีผู้ปกครองร่วมดู เด็กอายุ หก ปีขึ้นไป ควรกำหนดเวลาให้เหมาะสม ไม่กระทบกับกิจวัตรประจำวัน สอง เป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้จอ ผู้ปกครองควรลดการใช้มือถือหรือแท็บเล็ตเมื่อต้องอยู่กับลูก สาม กระตุ้นให้เด็กทำกิจกรรมอื่นแทน ชวนเด็กออกไปเล่นกลางแจ้ง เช่น ขี่จักรยาน เล่นฟุตบอล หรือเดินเล่นในสวน ส่งเสริมกิจกรรมที่ไม่ใช้จอ เช่น การอ่านหนังสือ การระบายสี หรือการเล่นบอร์ดเกม สี่ ไม่ใช้จอเป็นเครื่องมือกล่อมเด็ก หลีกเลี่ยงการใช้จอเพื่อทำให้เด็กสงบ เช่น ให้ดูวิดีโอเวลาร้องไห้ หรือกินข้าว เพราะจะทำให้เด็กเรียนรู้ว่าต้องใช้จอเพื่อควบคุมอารมณ์ ห้า พูดคุยและทำข้อตกลงร่วมกัน อธิบายให้เด็กเข้าใจถึงผลกระทบของการใช้จอมากเกินไป สร้างข้อตกลงเกี่ยวกับเวลาการใช้จอ เช่น ดูการ์ตูนได้วันละ สามสิบ นาทีหลังจากทำการบ้านเสร็จ หก ให้รางวัลกับพฤติกรรมที่ดีโดยไม่ใช้จอ ให้รางวัลที่ไม่ใช้การดูจอ เช่น พาไปเที่ยวสวนสาธารณะ หรือให้เล่นของเล่นที่เด็กชอบ เจ็ด หากเด็กมีพฤติกรรมติดจอรุนแรง ควรขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ หากเด็กแสดงอาการก้าวร้าว อารมณ์แปรปรวน หรือมีปัญหาการนอนจากการใช้จอมากเกินไป ควรปรึกษานักจิตวิทยาเด็กหรือกุมารแพทย์
การช่วยเหลือ ตัวอย่างอาการที่เด็กอาจแสดงออก หนึ่ง ปัญหาด้านการสื่อสารและการพูด พูดช้า หรือไม่สามารถพูดเป็นประโยค สอง การแยกตัวจากสังคม ไม่สนใจในการเล่นกับเพื่อนคนอื่น หรือหลีกเลี่ยงการมีปฏิสัมพันธ์ สาม พฤติกรรมซ้ำซาก ทำกิจกรรมหรือเล่นสิ่งเดียวซ้ำๆ ไม่สนใจสิ่งใหม่ สี่ ปัญหาด้านการพัฒนาอารมณ์ อารมณ์แปรปรวน หรือหงุดหงิดง่าย ขาดการควบคุมอารมณ์ หรือแสดงออกในท่าทางที่ไม่เหมาะสม ห้า ปัญหาด้านการเรียนรู้ ปัญหาในการทำความเข้าใจ หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หน่วยงานหรือผู้เชี่ยวชาญที่สามารถติดต่อได้ หนึ่ง แพทย์และผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ แพทย์เด็ก สามารถตรวจสุขภาพเด็กและส่งต่อไปยังผู้เชี่ยวชาญด้านอื่นๆ จิตแพทย์เด็ก วินิจฉัยและให้การรักษาเด็กที่มีปัญหาทางจิตใจ หรือพฤติกรรม นักจิตวิทยาเด็ก ช่วยประเมินพฤติกรรมและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาการพัฒนาการ สอง ศูนย์พัฒนาเด็กและการศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หรือสถานรับเลี้ยงเด็ก มีการฝึกทักษะด้านการสื่อสาร การเล่น การเรียนรู้ โรงเรียนการศึกษาพิเศษ โรงเรียนที่รับรองเด็กที่มีปัญหาทางพัฒนาการ โปรแกรมการเรียนรู้พิเศษ สำหรับเด็กที่มีปัญหาทางจิตใจ และพฤติกรรมของเด็ก สาม หน่วยงานสนับสนุนและบริการสังคม กรมสุขภาพจิต ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาทางจิตใจ และพฤติกรรมของเด็ก สำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ให้การสนับสนุนด้านสังคมและครอบครัว รวมถึงการช่วยเหลือเด็กที่มีปัญหาด้านพัฒนาการ สี่ องค์กรที่ช่วยเหลือเด็กพิเศษ มูลนิธิออทิสติกไทย ให้การช่วยเหลือและคำปรึกษาสำหรับเด็กที่มีปัญหาอาการออทิสติก มูลนิธิเพื่อการศึกษาและการพัฒนาเด็กพิเศษ ห้า ศูนย์พัฒนาทักษะการพูดและภาษา ให้บริการช่วยเหลือเด็กที่มีปัญหาด้านการพูดและการสื่อสาร หก พ่อแม่และผู้ปกครอง การมีส่วนร่วมของพ่อแม่ในการติดต่อกับผู้เชี่ยวชาญและการดูพัฒนาการของเด็กเป็นสิ่งสำคัญ ควรแจ้งข้อมูลให้แพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญได้รับทราบ
ช่องทางการติดต่อหน่วยงานมีดังนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ